แถวคืนแล้ว
ครับ
แถวจะมันหักแม่จัดฟันตั้งแต่
ส่งให้คนได้เลย
ครับผม
ตอนไหน
แต่เด็ก
ต้องขอบคุณ
ฮะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดกิตติคุณสมบูรณ์ดีนะครับ
ๆตั้งแต่เด็ก
แต่ถ้ามันหักถูกฟันแท้มันก็จะเขี้ยวหลอเลยนะ
ที่ดูแลทางวัดมาโดยตลอดไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่อะไร
เออวันนี้ที่เที่ยวข้างหน้าหักได้มาดิเย็นอีกมาดิมาเดียวเย็นเหนียว
ก็ไม่เคยคิดสตางค์เลยนะครับนี่ใจบุญจริงๆ
ว่าว่าอยากของ
สำหรับคุณชาวลิตและคุณพรทิพย์เกียรติขจรนะครับ
ผู้ใดแม่มสิ พ่อมาแม่วันไหนอ่ะหนูยังไม่เห็นแม่จัดฟัน
เอาปรบมือให้คุณพรทิพย์และคุณชาวลิตเกียรติขจรด้วยคร
ผมมันไปเจอข้างล่าง
ครับพี่
ับ
ๆวันไหน
น้องครับเราก็ใจดีมอบให้พี่
ขอบคุณจริงๆครับ
ยังไม่เห็นแม่จัดฟัน
น้องนะครับ
อีกรอบหนึ่งนะครับ
ก็จัดแล้วไงฟัน
ไม่เห็นนะ
มอบมอบเลยนะครับมอบเลย อ่าหนึ่งสองเจ็ดสี่นะครับมอบเลยครับหนึ่งสองเจ็ดสี่อ่าเชิญเชิญครับหนึ่งสองเจ็ดสี่มอบเลยครับจะไม่เสียเวลา
เอายังมาเอายังมา เอาสวยๆนะครับพี่น้องครับ
ไม่เสียเวลาครับครับ
ไปไปหนองห้อง
ขอโชคดีมากนะครับ
ยืนหน้าหญิงบัดแล้ว
เออ ให้
ที่สองเลยรางวัลที่สองนะครับสองเก้าแปดสอง
ไงวะล่ะ
สองเก้า
มันได้
เก้าแปด
แปด
ขึ้นอยู่
เชิญครับสองเก้าแปด
ครับ
อาเสียลองหัวนะ
เออได้ฟังเราก็ไปซื้อเราสู้กินมาดีละ
ทำไมเขาพามาเข้าจังวันนี้
รางวัลที่สามนะครับ
ย่านุมาจากขอนแก่นนู่น
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปด
พาไปนอนขอนแก่น พาตื่นบ่ายสาม
ขอบคุณมากครับ
แล้ว
อ่
แต่ง
เป็นใคร
า
อาบน้ำแต่งอะไรแต่งของขึ้นรถ
รางวัลที่สี่ อันนี้ต้องบอกที่อะไร
ห้าโมง
กี่คนน่ะ
ประมาณอุ้ยเกือบสิบคนอ่ะ
เอาตองตองเก้าครับเก้าเก้าเก้าครับ
ห้องน้ำสามห้อง
ขอเชิญครับเก้าเก้าเก้า
คุณน้ำซ้ำของนึง คนไม่เกือบสิบคน
คนอย่างผู้ใดเนี่ย
ใครสิบคน
พี่แม็กน้อยพี่เนท อาอายเบควลินทร์ แล้วก็กังฟูณัฐภูมิ
อุ้ยเบกอาบน้ำไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้ว
บอเมียนเลย ไปเบิ้งจริงๆ
ต่อไปนะครับศูนย์หกศูนย์นะครับ
บักแม็กน้อยเนี่ย เขาไปห้องน้ำซื่อๆบ่อาบ
รางวัลสุดท้ายครับศูนย์หก
ไม่บอก
แล้วก็พี่โดน
เป็นยัง
ร้นกับบ่อาบ
รอบสุดท้ายสำหรับไม่มาสิมารอบสุดท้ายมันมีกระดาษอีกข้างหนึ่งเราจะ
เล่นโทรศัพท์ปะ
เออ
ไม่รู้
ว่าว่า
ห้าร้อย
ครับ
อาบน้ำ
นะครับ
ผม
มาเล่นโทรศัพท์
ทำท่าเขาไปแล้วหลังเห็นโทรศัพท์
ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ
พี่พี่
แล้วก็ออกมา
ห้าศูนย์ศูนย์เจอเลยครับครบหกรางวัลนะครับ
พี่ พี่ธนาโนนไม่ได้ชื่อโดนแล้วชื่อโดน
เราเราเราบอกให้ได้นะ
ชื่อโดน
ชื่อโดนอาบน้ำโดน
ว่าเรื่องรางวัลก็บอกจริงๆนะครับไม่ได้ไม่ได้หลอกพี่น้องของเรา
เอาน้ำโดน
พี่โดน
ที่
ที่จริงอาบน้ำไม่อาบไม่ได้อาบนานหรอก
ที่มาทำบุญแล้วก็มาชมหมอลำนะครับวันนี้
นั่งขี้เล่นโทรศัพท์มันถึงนาน
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เอายับไปกลางๆบัดนี้ไปถ่าย
ให้
เหมือนพ่อ
รูปร่วมกัน
มาถ่ายรูปไหน
ครับ
กังฟูอาบไม่ถึงนาที
ไหน
พ่อถ้าเขาได้เข้าห้องน้ำนั่งขี้เอาโทรศัพท์ไปครึ่งชั่วโมง
ไอ้ทำไม เดี๋ยวโดนที่พ่อคนรอ
ท่าน
ก็ไม่ออก
จะเจอเดี๋ยว
ที่บอกเพื่อนคนในมวนเลยนี่
ถ่ายรูป
บอกเก่งก็
หนูไม่ชอบว่าพื้นคนค่ะ
ไม่ชอบว่าคุยคนเลยนะ
แต่วันนี้หนูขอ
คือลองอะไรยังเขาค้นว่านี่
เดี๋ยวจะได้ลงมาลงต่อ
เขายืนอยู่ทั้ง
พ่อเดี๋ยวมันเกินมันสีเดียว
ไอ้ไอ้นี่ขั้นเขาปั๊มเขาปั๊มนี่
เดี๋ยวไม่อีก
ขั้นไปของน้ำด้วยไปขี่ด้วยขันในโทรศัพท์ไปเขานั่งหากันล่ะ
อย่ามาอีกจะน้อยครับ
ผู้ใดผู้ใดอันนี้ว่าถึงผู้ใดนี่
อ่า
รับรางวัลจะได้ถ่ายรูปกับพระเอกหนุ่มเนาะ
ว่าถึงพ่อ เวลาไปรถตู้ย่ำได้พ่ออู้วอมเลยพ่อเดิน
ครับขอบพระคุณหลายๆนะครับนี่คือ
ยายนี่ตู่มา
นะครับความใจดีครับของทีมงานผู้จัดงานของเฮานะครับมีทองคำมอบให้กับพี่กับ
ว่าพื้นพ่อค่ะ
ขอบคุณทุกท่านครับ
น้อง นะครับครับผมขอบคุณหลายๆครับเอาก็ลงไปไว้แต่ว่าเต้นให้จักเพ่งนะเป็นหยัง แดนเซอร์ผู้ยิ่งผมยังไปจับทหารหลายคนอยู่อ่ะ
นี่ระวัง
แดนเซอร์จับทหารพี่น้องเอ้ยนะครับบางคู่บางตาจะน้อยแน่นะครับผมขอให้พี่น้องหลายๆพ่อนาจับทหารของน้องๆแล้ว
อะไร
นะครับเอาวันนี้นะครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาได้บัดนี้นะครับภาพพี่น้องมาขอครับลูกสาวนกพุกอ่อนครับฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้องชาวสุรินทร์ครับผม
เอา
ยืนหน้ายืนหมดแล้ว
นางเอกน้อยเสียงตับสะออนหลายน้องอาอายศักกุณาภรณ์ครับ
ยืนหน้ายืนหมดแล้ว
จำลานได้บ่ เด็กน้อยคนดื้อของลา ที่เคยว่าว่าใหญ่มาอยากเป็นนักฮ้อง มื้อนี้ฟ้า คงได้ยินเสียงใจเฮาสอง จากเจ้ามา